อีเหี้ย ไอ อีเหี้ย สวยมาก
ทุบมันเออทุบมันอย่างนั้นแหละ
อีเหี้ย
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดรับชมอย่างมีวิจารณญาณ Enjoy ค่ะ
จะเล่นไม่เป็นค่ะไม่ค่อยกวนละ
ทำไมอ่ะ
มันดูจากเวลดูจากเวลก็โอเคอยู่
เสมอปะอีดอก
แหมกูก็ข่มใจให้ตัวเองหยอก
<laughs>
อะไรอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เออน่าจะกากแหละ เอออีพวกเนี้ย
มันไม่ทันละค่ะอีเหี้ยพูด
<laughs>
อันนี้แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่น ashe ซัพ กันนะคะ ไม่ใช่ ashe carry นะ ashe ซัพ แล้ววันนี้เราจะมาเล่น build แบบใหม่แบบลด cooldown นะคะ ก็คือจะเน้น ulti แล้วก็มากับคู่ดูโอของเราเหมือนกันค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
มาจากช่องโซนาโซนะคะยินดีที่จับคนด้วยนะคะ
เออ อีแก่เหมือนเดิมนะคะ เล่นกับมันเหมือนเดิม
ว้ายไม่โดนแต่มิลานเนี่ยพุ่ม
เดี๋ยวบิวจะขึ้นโชว์ให้นะว่าออกอะไรบ้าง
นะคะ
แล้วก็ให้อีอีรักเป็น carry ให้ ว้ายโดนค่ะ โดนอีนี่ปลาอะไรเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะคือเน็ตมันหน่วงอ่ะ เป็นอะไร
มั่นเหรอ บึ้ง ตอดตอดตอด
เรื่องดอก
โอ้ยโอ้ยมั่นละมั่นละ
ว้าย
อีเหี้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หมูกับตัวลูก
เลิศมากแม่
เออ
เลิศมากแม่ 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 สโลว์ออก
ไม่โดน
<laughs>
ปุ๊บปุ๊บ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ฉันไม่เวลห้าอ่ะฉันทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน
ไม่เป็นไร เมื่อกี้มันมาเร็วไปหน่อย
ไม่มีรางไม่มีอะไรเลยแม่งเลย
มาตรงนี้ มาตรงนี้ บึ้ม อุ้ย
อ๋อไม่โดนนี่ดอก
ไม่เป็นไร มันแฟดไปละ เหมือนกัน เหมือนกัน
เลิก
ulti ฉัน cooldown เลยเห็นไหมแก ulti คือ cooldown ประมาณสามสิบกว่าวิเองอะเดี๋ยวถ้าเราได้ของมากกว่านี้มันจะลด cooldown มากกว่านี้อีกสิบเก้าวินะคะ เดี๋ยวรอ ulti อีกรอบเลย อุ้ยมันปัดไปแล้ว มันปัดไปแล้ว
เลิศเลิศเลิศไปก็
สิบวิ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 
ก็ดาวเวลเหมือนกันนะเนี่ย
จริงจริงจริงแก นี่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 เดี๋ยว ulti นะ อีเหี้ย ไอ เดี๋ยวขอเช็คมังกรให้เพื่อนนิดนึง
มันจะเอาพอดีอะไรเนี่ยจะช่วยอะไรเดี๋ยวเอาเลือดรถไปตามไป
ได้จ้า อุ้ยตอนนี้ก็คือแบบแลดูดีอยู่นะแก ทำเป็นเล่น สิบวิ ulti อ่ะแม่เราเราดักอีพวกนี้แม่เดี๋ยวฉัน
ฉันมีสิบฉันอีกสิบห้าวิจะมีอันตี
ถ้ามี ulti แล้วบอกนะ เดี๋ยวฉันรอเลย ไม่ต้องรอแล้ว บึ้ม ตายรถ มึงไปไหนคะมึงไปไหนคะเผยโป๊ค่ะ สโลค่ะ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ คอมโบ เออ
เดี๋ยวจะไป
อ้าย อีเหี้ยกูไปแล้ว <laughs> ถอยมาสิอีเหี้ย เออเออเลิศเลิศเลิศ ถอยมาถอยมาสโลให้สโลให้เออเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เผยโป๊ะเผยโป๊ะ เออมึงเป็นเหี้ยอะไรคะ <laughs> ตายโหลกมากช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ อีแม่อีแม่เออเออ เดี๋ยวกวนตีให้เดี๋ยวกวนตีให้อีเหี้ย เออเลิศเลิศมากเอออีนั่นมาแล้วอ้าย ไอซามิล่าไม่ใช่อีไซร่า
ใจร่า
ไซร่า ไซร่าขิดละไม่เป็นไรเรากลับบ้านก่อน
มันปล่อยกลางอ่ะ
ไม่เป็นไรแกเดี๋ยวฉันได้ของแล้วค่ะ Imperial Bandit ชิ้นแรกมาแล้ว อันติไปแล้วอันติไปแล้วอ้าวเฮียไม่โดนเลย <laughs> ตลกตลกนะคะตลกตลกซามิล่าเอ้ยไม่ใช่ อี เอส เอ้ย <laughs> กูเรียกชื่อไม่ถูกเลยอีลักอยู่คนเดียวไปก่อน
ได้ค่ะได้อยู่แล้วแหละคนแรกเลยฉันอยู่คนเดียวได้
เผยโปะละบึ้ม
มีวาดนะในพุ่มหน้าเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวฉันยิงอีกรอบหนึ่งอันติสิบห้าวินะคะ
อย่า ปากปากออกพุ่มอีก
เอา เฮียมาก เดี๋ยวรออุ้ยอุ้ย มึงเอาด้านซ้ายก่อน
ต่อ
กูไม่ให้การ บึ้ม เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
เราไอโคนะ มาแล้วระวัง
มาแล้วมาแล้วโอ้มันมันมัน มันพี่มันถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนสาวเดี๋ยวตายหาหมดนะ กูไปแล้ว <laughs> กูไปแล้วเออเออเออ อ้า อีเหี้ย
กลับไม่ได้แฮะ
เดี๋ยวฉันจะเล็งอันติประมาณ
วิอีเมลอน
อีเหี้ย สวยมาก <laughs> นี่นะคะ combo combo แอดลักอะไรประมาณนี้นะคะ ความสวย
บายแต่มิล่าหายไปแล้วนะคะระวังด้วย
นี่นี่นี่อีพวกเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เซ อีเซมิล่าน่าจะดักกลางละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาช่วยเลนกลางนิดนึงนะ
ฉันขอฟาร์มเงินก่อนนะกันเลย
อีเหี้ย โดนอีกแล้ว สะบัดไปแล้วสะบัดไปแล้วของใหม่อันเนี้ยมาลีมาลิกแนนเนี่ยจะลด cooldown เยอะมากแล้ว ulti เราจะประมาณแบบยี่สิบวิเองอะ โอ้ยโอ้ยแม่แม่แม่ไซร่าใจเย็นนะลูกแม่ไซร่าใจเย็นนะลูกคืออะไรพร้อมไหม
หอม
อีเหี้ยอ้าว
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครูดาวเร็ว อีเหี้ย
Land
จบ แล้วทุกครั้งที่ skill ต้องคำว่าอีเหี้ยด้วยนะงงวะ
แบบใหม่
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยว เดี๋ยวไปช่วยไอ้นี่นิดนึงค่ะ
ว้า
อะไรอะอะไร
โอ้ยฉันไม่รู้ว่ามันมีหวาดอ่ะ
อีเหี้ย เออ
ฉันไม่รู้ว่ามันมีหวาดอ่ะค่ะอีสัตว์
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกูกลับบ้านก่อนมีอยู่แล้วนะนาซาดไปแล้วนะอีดอก
ตามลูก
ulti สามวิ ulti สามวิอีดอก ulti ตลอดเลยงงเวอร์
แบบใหม่เหรอแต่มันน่าจะไม่โลมันไม่มีใครตามอ่ะ
อีเหี้ย นี่โดนอีกแล้ว ulti ยี่สิบวิแล้วแก เดี๋ยวฉันเช็คอ๋อตรงนี้มีวาด
ก็ฉันฆ่าโดนฆ่าตาตอนนี้แหละอีหยอกไม่มันมีหวาดนี่แหละ
เอา เยี่ยมมากเออ
รอให้ รอให้เทียนตีนะคะตัวอะไรก็ได้อุ้ยตกใจอีดอกใคร
สามสองหนึ่งอีเหี้ย วิ <laughs> สอบ อะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้โอ้ชิบหายละชิบหายละอีนั่นโดนดูดเข้าไปแล้วค่ะ
มันกูแดกแล้ว
เออ เออเออเอออามูโมติ๊กไซล่าไม่หยุดเลยงงเวอร์อ้ายอยู่ตรงนี้
เอียข้อ
เอิ่ม
ก็ยังไม่โดนเนาะ
ฉันอยากฆ่าซามิรามากเลย
มันมีละมันมีอะไรอ่ะอีดอก
อีเฮีย <laughs> อุ้ยมันล้างไปแล้ว
แม้มันมีละมันมีอะไรแต่อาจจะยากหน่อย
ไม่เป็นไรครูดาวเร็วสโลจ้ะ
You face an ice
เออเดี๋ยวฉันเปิดหวานให้เปิดหวานให้ไม่มีไม่มีตรงนี้แอบได้นาซาถอยมาลูกแม่นาซาถอยมา
ไปบนแล้วไปบนแล้ว
ยังอยู่ได้ใช่ปะ
สักหนึ่งทีถ้ามี
เอาใครเอาใครแม่อยากได้ใครพูดมาเลย
เอาไปได้ฉันมีอันตีแล้ว
เอาอีนี่เอาอีเรนบนนะ เบิ้มอ้าวกูโดนแทงอีเหี้ย ช่วยด้วยโอ้ยมึงทำอะไรเนี่ย ช่วยด้วยเออเลิศ
อย่าซับ
เออยังอยู่เลยยังอยู่เลย เออไม่โดนเวอร์
อะไร
ไปละอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงหนีก่อนอีชีหนีเลยไม่ต้องอยู่แล้ว เออทุบหัวแตกนะคะ
เอาเลยค่ะพี่เอาเลยหนูตามอยู่
เออเอออ่ะอีนี่ทำไม่โดนอีกละ <laughs> อุ้ยมันเยอะเกินอุ้ยสวยมากแต่ว่า สวยมากแต่ว่า เอาไงดีกดหนึ่ง ฉันกำลังอันติไปให้จ้ะ บึม
เออเออเออเล่นเออเราเออ ทุบมันเออทุบมันอย่างนั้นแหละ
อีเหี้ย จบ อ่ะ และแทนที่กูจะ ulti ไปช่วยนาซัตกู ulti ไปลัดคิวงง เอโคเอโคอีเฮีย
ไม่หยุดบอกไม่หยุด
นี่แล้วเผาแรงมากเลยนะดูดิ
ช่วยผมด้วยนะ
อืม
ช่วยเหี้ยอะไรคะก็ช่วยอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
<laughs> นะคะ
ช่วยช่วยลานอาสาไม่ได้ช่วยเสือ
ผมติดอยู่ในลิฟต์อ้าว
ลิฟ
อีดอกเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะน่ากลัวมาก อีเฮีย
เออดีดอก
เออ
ไม่ยอมหรอ
<laughs> ก็มันบังให้เพื่อนน่ะ อีดอก กูก็ต้องเอาได้ ทำไมมันจะเอาไม่ได้คะ สิบวิขอสิบวิฮิวหน่อยอีดอก ชิบหายแล้วกูไปก่อนละสโลให้ค่ะ มึงไม่ต้องฆ่าเพื่อนกูค่ะ เอาเลือดด้วยนี่แน่เปิดก่อน เอาไหมมีอันติไหม
มีสามวี
เอาเอาเอาอีตรงนี้นะ อีเฮียบึ้ม อ่ะไม่ต้องละ
ระวังอีเมลอนจานติมาลาดนะ
เออ
ยี่สิบวิอันติเร็วมากอีออก
ใช่แม่อันติเร็ว ตอนนี้ห้าวีแล้ว เออเออ
ไปค่ะหรืออะไรคะ
อย่ามั่นจ้ะ เปิดแมปเผยตัวตนเลย นี่แน่ <laughs> โดนอีนั่นแทน
โดยอีอันอีคามา
อุ้ยน่าสัตว์เหลือเกินนั่นน่ะ
มีนะครับ
อ้าว
พี่ดอก
มันใช้ล้างไปแล้ว ไอ้มันใช้ซอนย่าไปแล้วอะสโลค่ะ โอ้ยโอ้ย กูปา skill มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ แม่จ๋าหนูขอลา อุ๊ย สวยมาก เออสโลค่ะ เดี๋ยวฉันมี ulti แล้วแก อีเฮียบึ้ม โดนอีก เอาเมลอนนะ โอ้ย เออ ได้ บึ้ม จบ อีรักเชิญไปสู่คิดค่ะ
แหม ปล่อยกูตายจังเลยนะอีดอก
<laughs> ช่วยไม่ได้อ่ะแม่ ถ้าฉันทำต้องเพื่อรอด
อย่าตอบ
อุ้ยสวยมาก สโล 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 โอ้โอ้โหโดนทุบที่จะตาย
ปล่อยมันไม่สวยแล้วไม่สวย
เอ่มเออ น่าจะหนีกันได้นะคะ
มันไม่สวยราคานี้ดอกเนาะ
ตอนนี้ฉันว่าเราเหลือเอาเอา
เอลเดอร์
buff Elder ไม่ก็ Baron เนี่ย ก็คือน่าจะได้เปรียบมากๆแล้วเนาะ
ไซส์จ้า
ulti แบบซุม เตรียม ulti ชีเตรียม ulti
อะไรอ่ะ
<laughs> ulti แบบสุ่ม
อะไรอ่ะ
ulti แบบสุ่ม <laughs>
อะไรอ่ะ
ulti สิบวิอีดอกตอนเนี้ย <laughs> ulti สิบวิอีดอก
เดลเวอร์เร็ว
เร็วอ่ะมีมีอีกแล้วมีอีกแล้ว ulti ulti แบบสุ่ม เบิ้มโดนแล้ว
อุ้ย
แรงเกินหยอก
แล้วอีป่าไปไหนอ่ะมึงจะเคลียร์คลิป
เออเออเออ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวอันติแบบสุ่มให้อุ๊ยอีไซล่าทำอะไร
เลยกูติ๊กเลย
เออโดน ใช่ค่ะ
แม่งเลย
อุ๊ย สวยมากสวยมากแก อันตีแบบสุ่ม <laughs> ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
โอ้ย นี่ ตลอดการค่ะ
แหมกูโดนต้องบ่อยอีนี่ก็เบมเกิน
เอลเดอร์มี damage ดอก
เออ
กูตาย
จะตายเอลเดอร์ <laughs> ตายเอลเดอร์ ควายอ่ะตายเอลเดอร์ งงมากชนะแล้วปะเนี่ย
ยังหรอกค่ะ
อุ้ยแต่ว่ามันไม่กันนะ อีเหี้ย โอ้ย
ว้าย
โอ้ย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 ไม่สวยแล้วอีดอกโอ้ โอ้ โอ้โอ้กูว่ากูว่านะมึงกูว่านะ
ก็ ไหนอะ
เออกูว่านะถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมถอยไหมเออ เออเออเอาไงเอาไง
น้องแฟนมากูช่วยแล้วก็ถอยสิ
มันมากแต่ละคน อีเหี้ย
พอก่อน
กูไปแล้วอ้าชี
ลาก่อนนะคะก็เธอ
ยังไม่ตายอีดอกอย่าพึ่งเลนล่างเลนล่าง ไปแล้วเลนล่าง คีบไม่ให้กูกลับอีกโอ้ย อุ้ย
มันอันติไปแล้วกูไม่มีอันติหรอ
อันติอีกแล้ว ฉันว่าตอนเนี้ยเราอย่ามั่นเกินเราเอาบัฟดีกว่าไหม อุ้ยมึงกูว่าเรามาดักกันไหม
แบบหนึ่งตีคีไม่ตายโอ้
ยอมแพ้ทำไม ยอมแพ้เพื่อ เราจะเอาคาม่านะคะ
ถ้ามันเดินมาให้เราอยู่นะ
มึงอันติได้ไหม
เนี่ย
เบิ้ม เจ็บปะ <laughs> ไม่เจ็บเลยอีดอก อุ้ยฉันได้ลูกเดียวนะฉันขอกลับบ้านก่อน
มึงออกเวทเหรอ
<laughs> ก็ใช่สิขาอีดอกมาขนาดนี้เพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้สังเกตเลย
บาดาบุมบุมแต่ไม่เห็นแรงเลยอีดอก อีคาม่ามันอืดอีดอกอ๋อมันออกแทงอีเหี้ยก็ว่าอยู่ทำไมไม่เข้าเลย
มันออกโลมาแล้วอีดอก
เดี๋ยวกันซีนให้โอ้
มีโลแล้วค่ะไม่มีโลแล้วค่ะ
ไหนใครใครใครเอาใคร เบิ้มมันตีอีกแล้ว <laughs> เออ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 
เผาเผาเผา
เออ เดี๋ยวฉันฉันว่าเราแบบมันดันเยอะเกินเราไปเอาบารอนไหมอามูจะเกิดแล้ว
ก็ดีนะคะ
<laughs> ulti ไม่โดนแล้ว ไปก่อน ulti ไปก่อน ulti แบบสุ่มบึ้ม บึ้มโอ้ยจะตายแล้ว เออเลิศ
ช่วยมันดิ นาตาร์
กูเนี่ยจะตายแทนแล้ว อีเหี้ย อุ้ยหิวให้ก่อนอุ้ย
ไป
อุ้ยไปแล้ว แม่ฉันตายไม่ได้ฉันต้อง ulti แบบตุ่ม
ไม่ตายหรอกอีดอก
โอ้ย อีนาซัดจะตายแน่มึงกูถอยเลนล่าง เลนล่าง อ้าว <laughs> โอเค <laughs> ความสวยนะคะ และนี่ก็คือ build Ashe ซัพ แบบใหม่นะคะ เดี๋ยวฉันจะให้ดูสกอร์ท้ายเกม อ่ะมาดูสกอร์กันนะคะ สกอร์นะคะ carry เป็นลักนะ แล้วก็ sup เป็น Ashe นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ combo ถ้าใครชอบแล้วไปลองทำตามก็ฝากมาบอกด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือถ้าโดนด่าก็บอกด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ประมาณเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ
เออ
ต้มตุ๋นกับโซน่าขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เออ
You are period. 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 Period.